ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องตัดองศาแบบสไลด์นะครับ ยี่ห้อ makita รุ่น ls สิบแปด ls หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด แอล นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีขาเหล็กจับนะครับสองชิ้นนะครับ ขาเหล็ก ตัวจับยึดไม้นะครับ ตัวสามเหลี่ยมนะครับ ถุงเก็บฝุ่นใบคู่มือการใช้งานและใบประกันสินค้านะครับ แล้วก็จะมีใบใบเลื่อยติดเครื่องมาหนึ่งใบนะครับ เป็นขนาด สิบ นิ้ว สี่สิบ ฟันนะครับ จะมีแถมให้หนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องก่อนนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับกำลังนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ ศูนย์ ถึง สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ใบตัดได้ขนาด สิบ นิ้วเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกก่อน ตัวนี้นะครับสามารถปรับทิศทางองศาได้นะครับ คือ หกสิบ องศาด้านหนึ่ง แล้วก็ สี่สิบห้า องศาด้านหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ ก็จะบิดไปมาได้ โอเค อ่ะบอลเดี๋ยวบิดกลับมาก่อน บิดมาไม่ อ่า ตัวนี้นะครับจะมีแสงเลเซอร์ด้วยนะครับ เพื่อความเที่ยงตรงนะครับ นี่ครับ จะมีปุ่มกดอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวลองกดปิด ปิดสิ อ่า เปิด อ่า โอเค กลับไปที่เดิม อ่า เดี๋ยวลองดูการสไลด์ เดี๋ยวสไลด์ลูกค้าดูหน่อย สไลด์ สไลด์ไปมาได้ โอเคล่ะ แล้วก็สามารถปรับองศาอีกทิศหนึ่งได้นะครับ อีกข้างหนึ่ง เนี่ยครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะกดฟังเสียงให้ดูนะครับ นี่ครับ โอเค โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ